จังหวัดละปูน เมืองบุญหลวงแห่งล้านนา พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวี ศรีหริภุญชัย เหล่ากาชาดจังหวัดละปูน ภายใต้การดำเนินงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ปาจารี อ่อนสะอาด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาด ดำเนินภารกิจในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย และเป็นที่พึ่งของผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส โดยยึดมั่นในหลักการกาชาดสากล เจริญรอยต๋ามคติทัศน์ของสภากาชาดไทย ในก๋านบำบัดทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค ขจัดภัย และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน หื้อมีความเป๋นอยู่ตี้ดีขึ้น สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข สรุปผลการดำเนินงานระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2557 1. งานด้านบรรเทาทุกข์ จัดกิจกรรมโฮมรักโฮมใจต้านภัยหนาว ร่วมกับจังหวัดละปูนและสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย มอบเครื่องกันหนาวหื้อกับชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงปกาเกอะญอ ในพื้นตี้เทศบาลตำบลทากาศเหนือ เป๋นผู้สูงอายุจำนวน 201 คน และเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าเลาจำนวน 127 คน 2. งานด้านสังคมสงเคราะห์และส่งเสริมคุณภาพชีวิต เหล่ากาชาดจังหวัดละปูนร่วมกับจังหวัดละปูน และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดละปูน จัดกิจกรรม 87 ปี๋ผู้สูงวัย เทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเป๋นก๋านเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา โดยได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบผ้าห่มจำนวน 87 ผืน หื้อแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอลี้ และอำเภอทุ่งหัวช้างจำนวน 87 คน ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดละปูน ออกเยี่ยมผู้ป่วยและผู้พิการในพื้นที่อำเภอลี้ จำนวน 2 ราย และอำเภอทุ่งหัวช้าง จำนวน 1 ราย 3. งานด้านฮับบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ ออกหน่วยฮับบริจาคโลหิตเคลื่อนตี้จำนวน 29 ครั้ง มีผู้บริจาคโลหิตรวม 1,657 ราย เป๋นโลหิตจำนวนทั้งสิ้น 745,650 ซีซี และได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์หื้อมีก๋านบริจาคดวงต๋าและอวัยวะ ต๋ามหน่วยงานตี้ออกฮับบริจาคโลหิต และหน่วยงานต่างๆ ในพื้นตี้จังหวัดละปูน 4. งานพระราชพิธี กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมอื่นๆ ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2557 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดละปูน ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมการปกครอง ประจำปี 2557 ณ พระอารามหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพร เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคม 2557 ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมประชุมและร่วมแถลงข่าวงานพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดละปูน ประจำปี 2557 ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดละปูน จัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจฮื้อกาชาด เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2557 ณ สนามจวนผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน ร่วมพิธีเปิดงานพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดละปูน ประจำปี 2557 ณ บริเวณด้านหน้าสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูน ร่วมพิธีเปิดร้านมัจฉากาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน ประจำปี 2557 ณ เวทีร้านมัจฉากาชาดด้านหน้าสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูน ร่วมปฏิบัติหน้าที่ประจำร้านมัจฉากาชาดในงานพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดละปูน ประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2557 ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 88 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองละปูน ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวามหาราช ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูน ร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช ณ บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดละปูน ร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเตื้อที่ 2/2557 ณ ห้องประชุมอาคารสถาบันดำรงราชานุภาพ กระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร และร่วมประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน เพื่อหารือและวางแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2558 เหล่ากาชาดจังหวัดละปูนจะยึดมั่นตามคติทัศน์ของสภากาชาดไทย ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของปี้น้องจาวละปูน หื้อมีความเป๋นอยู่ตี้ดีขึ้นตลอดไป